อืม ไปใช้ช่างโยกย้ายใช้บัดนี้
ใหญ่มาครับงัวงัวก่อน
โอ้ งัวหายบ่
งัวตายงัวตาย
งัวตาย โอ้เออเออ
ล้ม ล้มตาย
ก็เลยแบบยุติก่อนเนาะ
ที่เน่าก่อนได้นี่
อืมอืมของไผแหละ
ตั้งแต่เช้า นี่ของมัน
ช่างเอเพิ่นบ่
เออ
โอ้โอ้เดี๋ยวน้องเมย์จะไปลิ้นนำน้องหมวยน้องเมย์เนาะ ไปอยู่บ่ <laughs> ให้น้องเมย์ว่ากันยินดีนำเด้อว่าที่โตได้เฮือนใหม่คือกันว่าซี้ เด้อ <laughs> กราบสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องทางสาวนวลกะเดินทางมาที่บ้านน้องเมย์น้องไม้คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่มเติมกะ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็ลมหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็บ่ได้ยินเสียงสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางสาวนวลก็ ขาดไมค์พ่อแม่พี่น้องบ่มีไมค์เนาะอ่าบางคนก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ทักเข้ามาว่าโอ้ยสาวนวลเอ้ยว่าซั่นเนาะ เปิดเสียงโทรศัพท์ต้นว่าสุดว่า บ่ได้ยินเสียงสาวนวลว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้สาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี่น้องเอ้ยถ้าสาวนวลบ่มีไมค์พ่อพี่น้องเนาะโดยแล้วก็ไม้กันสั่นก็เสียพ่อพี่น้องเอ้ย มาเสียพร้อมกันเลยเนาะพ่อพี่น้องไม้น่ะบ่มีตั้งแต่ไหลแล้วพ่อพี่น้องไม้กันสั่นมีเนาะแต่ก็ เพิ่งมาเสียประมาณเดือนสองเดือนแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็ยัง บ่มีใช้เนาะก็คือว่าล่ะยังบ่พอได้ซื้อได้แลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะถ้าว่าลายหูลายตาสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเช่นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะจังใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องมีน้องไม้เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หั่นล่ะสุผู้สุคนติดตามน้องพ่อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลและก็น้องมีน้องไม้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอาจังใดก็ไปรับไปชมพร้อมกันกับสาวนวลเลยพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็มาฮอดมาถึงบ้านน้องมีน้องไม้แล้วเนาะ โอ้พี่น้องทางสามก็เฮ็ดอ่าเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวนวลก็สิเลาะๆเบิ่งก่อนแล้วก็สิเข้าไปทักทายทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเนาะ อืม อืม กองดินเพิ่นก็ยังบ่ได้เอาเข้าเนาะพี่น้องเนาะยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ เสาหัวเสาหยังเพิ่นก็ยังขุดบ่แล้วเนาะ อืม น้องก็สิเลาะเบิ่งเนาะป้าพี่น้องพอ ยังรอแต่สังกะสีเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า จะมามุงบ้านน้องเมน้องไม้พี่น้องเอ้ย งามหลายพ่อพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ทางบ้านน้องเมยเพิ่นก็ สร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางนั้นนำแน่พ่อพี่น้องเอ้ย ประมาณน้องเมย์ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ยังบ่ฮู้พ่อพี่น้องเอ้ย ต้นข่าต้นหัวจังไคร้ น้องเมย์เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้ก็คือมุมด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ใส่ไม้โซล่าเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเข้าไปข้างหน้างามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อาโตสบายดีเด้อ สบายดี
อืมสบายด
โอ้ยปิดปากสิไปทางใดเนาะบาด
ี <coughs> ลมจะนวลเอ้ยจะบ่ไปข่อยปิดอยู่ใช่
ขี้ฝุ่นขี้ดินเนาะ แม่นแม่น
ข่อย <coughs> ข่อยปิดแล้วข่อยสินอนพักผ่อนอยู่ฮะ
แม่บุญรับผิดชอบเด้อนี่นะ
มันยังอะนะ
เอ้ามีหยังเนาะบาด
แม่บุญเอาหมดแดงมากัดนี่
<laughs>
มาสิรับผิดชอบ
อยู่หม้องใดติ
งานอยู่ของใดโอ้
<laughs>
ป้อนข้าวพกส่ง
พาพากันกันหนาวมื้อนี้ก็ใส่ชุดแปลกๆนี่แหละน้องมิมายมื้อนี้ กันหนาว กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดยกินแล้วยังแต่ตอนเที่ยงยัง
กินกับหยังมื้อนี้ อ้าว ตอนเที่ยงยังบ่ได้กินอยู่
ยังบ่อยาก
ยังบ่อยากบ่
โดย
อืม พากันกินแล้วเว้ากระเพาะขึ้นได้ อิหยังสาในถุงยางพู้
บักเฟือง
เฟือง อืม ไผเอามาน่ะ
ต้มมื้อวานนี้แม่ เอ้อ อ้ายผัดบ่
อืม แม่นบ
อ้ายผัดเลาเอามาบ่
่
มื้อวานมื้อซืน
อืม หนาวบ่น้องเมย์
โดย
อืม อากาศหนาว เอื้อยก็เต็กได้ใส่เสื้อสามโตพู้นนี่ เจ้ามาจักโตเจ้าน่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว ข้างในเด้
เอามาหมด
<laughs> จะบอกว่าเอามาตัวเดียว ข้างในมันก็มี
<laughs> เอ้า สำนวนว่า อั่น ยังว่าเสื้อแขนยาวเอามาจักโตก็โตเดียว
อืม รวมหมดทั้งสั้นทั้งยาวหั้นแหละ โอ้ ตีนเจ้าก็ม่นโอ้ยต้อยอยู่
โดยแม่น
อา โอ้ย บ่ได้ทาโลชั่นบ่ล่ะ
บ่
อืม เจ้าเอาโลชั่นอันนั้นเด้ อิหยังเกาะชื่อมัน สปริงซองน่ะ รู้จักอยู่บ่ หอมเดะ แต่กี้รุ่นสมัยรุ่นอ้าย เพิ่นเป็นบ่าวเป็นหยังเพิ่นสิมักทาตัวนั้น
โดย
สปริงทองนี่ถ้าว่าอย่างแพงก็สิบสี่สิบห้าพันกีบ บ่แพงปานใด
โดย
ใช้ก็หอม แต่สมัยนี้ก็รุ่นห้าหกเจ็ดสิบพู้นแหล้วเนาะ กันแดด
โดย
เคยทาอยู่บ่ล่ะ บ่เคย
บ่อยาก
หือ
บ่อยากทา
บ่อยากทา ย้านมันขาวบ่
โดย
<laughs>
ทามันก็บ่ขาวคือเก่า
เออ บ่ เออ อ่ะ ช่างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ล่ะมื้อนี้ เรือนบ้านช่อง
เฮ็ดมื้อเช้านี้แล้วแล้วบ่
เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ด อั่น ไม้
อืม ไม้เฌอร่าบ่
โดย
เฮ็ดทางหน้านี้
แม่น
อืม อือ ๆ มื้อนี้ก็น้องหมวยมาเดะมื้อนี้เนาะ อืม มื้อวานนี้เพิ่นก็มาบ่ล่ะ
บ่รู้
มื้อนี้วันหยังวะ
มื้อวันเสาร์
วันเสาร์เนาะ มื้ออื่นวันอาทิตย์ หยุดโรงร่ำโรงเรียนเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย คือบ่พากันกินข้าว กายนั่นแล้วเดะนี่ มันจักโมงเบิ่ง
ถ้ากินพร้อมสาวนวล
พู้น บ่ายโมงห้าสิบเจ็ดแล้วเดะล่ะ
สาวนวล พร้อม อันน่ะ กินข้าวพร้อมกัน
อืม กินข้าวพร้อมกันจั่งแซ่บบ่
จั่งแซ่บ กินกับสาวนวล
อืม อือ ๆ ได้บ่มีปัญหา โอ้ ทางช่างเพิ่นมาเอาอีกเด้ถอดไฟ โดย <laughs> <laughs>
เมื่อยเมื่อแล้ว
จักเจ้าผัวเราไปทางใดซักกี้นี่
ยัง พูดอยู่
โอ้เอารถไปจอดไว้ อืมทางผัวสาวบุญเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย รถใหญ่เพิ่นไปจอดอยู่ร่ม อยู่นี่ก็มันแดดเนาะ
โดย
ให้สร้างเพิ่นกู้ใส่เพิ่นใส่ไผคือเพิ่นสิบ่ได้ใช้บัดนี้
มันบ่แดดแหล้วมันหนาว
หึ
มันบ่แดด มันหนาว
อืมแดดอยู่แต่ว่ามันลมมันหนาว
โดย
อืม ก็สร้างเพิ่นแล้วแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ทางบ้านแม่น้องมวยเนาะขนเครื่องขนของออกมาว่าใช้เวียกใช้งานทางนี้แหละบัดนี้ อืม สิมาเฮ็ดบ้านทางน้องเมย์บัดนี้ เห็นบ่อืม เป็นค่อยไปเฮ็ดคุมื้อละเพิ่นก็ได้เนาะหลายเวียกหลายงานพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็ได้ เฮ็ดหลังนี้แล้วเฮ็ดหลังนั้น ใครดอกงานเพิ่นก็ใกล้ๆกัน <laughs>
เมื่อยปาน
แจกข้าวต้มบ่ทางน่ะ <laughs> เจ้าเคยกินบ่ข้าวต้มอันนั้นเด้ โยกย้ายไปทางใดเด้บัดนี้เนาะ
มาเก็บเลย
มีทางไปแล้วนี่ <laughs> อืมเพิ่นสิเมื่อแล้วไปจักเนาะล่ะ โอ้สร้างเพิ่นสิเมื่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้พากันเมื่อเด้ เก็บเครื่องเก็บของ เอ้า แม่น้องหมวยคืออยู่พู้นบาดนี้
ไส
เอ้าน้องหมวยมาคนเดียวบ่มื้อเช้านี้ล่ะ ฮะ
มานำกัน
มานำกันกับแม่บ่
โดย
อ้าวแล้วแม่ไปตอนใดอะน่ะ โอ้ อืมเพิ่นเอาขับรถกลับไปอีก อือๆๆๆ หึ
อืม
ยังก็ กินข้าวบ่ กินแม่กินแม่กินโลด
หนาวสองหมื่นงัวตาย
อืม ไปไสช่างโยกย้ายไสบัดนี้
ใหญ่มาครับงัวงัวก่อน
โอ้ งัวหายบ่
งัวตายงัวตาย
งัวตายโอ้เออๆๆ
ล้ม ล้มตาย
ก็เลยแบบยุติก่อนเนาะ
ที่เน่าก่อนได้นี่
อืมอือๆๆของไผแหละ
ตั้งแต่เช้า นี่ของมัน
ช่างแอเพิ่นบ่
เออ
โอ
จัง้ไงเพิ่น
เออๆๆเมื่อครัวนำช่วยกันได้เนาะ อืม เอาเลิกแต่สะแต่เว้นแน่ซะมื้อนี้ <laughs> พากันเก็บเครื่องเก็บของฮะ ยังล่ะ
แช่น้ำอยู่
โอ้ของดีน้องมี กบเจ้าล่ะบ่
ได้มาผิดเบิดเลย
อืมมันมาแต่ไสล่ะอันนี้คือหลายแท้
หกเต็มกระคุอะ
โอ้ทางสร้างเพิ่น
มีอั่งเปาให้บ่ได้เติมน้ำมันเลย
มา <laughs> ฮ่าหัวได้ทั้งสร้างเพิ่นดีใจได้ทางนี้ <laughs> บ่หยังเด้อั่งเปาจักว่าซาลาเปาบ่จักแล้ววะ <laughs> รู้บ่อั่งเปาแม่นหยังน้องเมย์
รู้
แม่นหยังซะแม่นหยังอั่งเปาเอื้อยบ่รู้เด้อเอื้อยน่ะเอื้อยว่าซาลาเปาเอื้อยว่า
บ่แม่น
<laughs> แม่นหยังซะ
มันเป็นตัวที่เขาเอาเงินใส่อั่นซองหั้นนะ
โอ้เจ้าเคยได้อยู่บ่
<laughs> บ่รู้ บ่รู้
<laughs> เคยเห็นเคยรู้ซื่อๆเออแต่ว่าบ่เคยได้อืมลมหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ยินเสียงสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมพัดวีดวีดมื้อนี้ลมแรง
นั่นเพิ่นก่อนจังว่ากัน ไปทางใดว่ายอดก็ได้ให้ว่ายอดมาก่อนเนาะเราต้องกันอยู่แล้ว
อืมอืมๆๆแบบทางน้องมวยเพิ่นเก็บเครื่องเก็บของบ่เก็บขี้เหงื่อใบตองเดี๋ยวน้องเมย์จะไปลิ้นนำน้องหมวยเนาะน้องเมย์เนาะไปอยู่บ่ <laughs> ให้น้องเมย์ว่ากันยินดีนำเด้อว่าที่โตได้เรือนใหม่คือกันว่าซี้เด้อ
นะเพิ่นสิมุ่งรถดังบ่
<laughs> จะได้อยู่ใกล้กันแล้วว่าซั่นพี่เด้นี่ลอดหัวนี่น้องหมวยสาวหมวยนี่ชวนกันไปนี่ไปหั้นใกล้ๆกันเลยนี่คนละภาครั้วสบายบัดนี้ไปหาเห็ดหาหอนไปหากินหาอยู่แถวป่านี่ชวนกันไปพอดีได้สามคนนี่สี่ทางบ่าวพัดบ่าวพัดเป็นหัวหน้า <laughs> เอ้ากบปลิวแล้วพู้อ้าลมพัดพี่น้องเอ้ยลมแรง
อื่นนี่มาบ่มาแล้ว
เอ็มร้อยไหมเอ็มร้อยทั้งสร้างไว้ล่ะบ่ได้ให้เพิ่นบ่อุ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยไปบาดนี้
อื่นถ้าเจ้ามากับมาถ้าเจ้ามากับบ่ได้มา
ฮ้อนแรงบ่แม่นฮ้อนแรงเด้อบาดนี้มันหนาวแรงเด้อบาด
ตรุษจีนมันก็เซา
วิ
หนาวแล้ว
วิจุจีนนี่อืม
เออ ยังอีกเดะ บุญกองข้าวบ่
บ่
เอ้อ
อืม
เอ้ย บ่แม่น บุญอันนั้น บุญบ้าน
บุญ บุญบ้าน
บ้านแม่บุญ
สิเมื่ออยู่บ่โอ้ทางสร้างเพิ่นเสียงฮ้องทางนี้ก็ <laughs> จักฮ้องหยังเด้วะ <laughs> อื
เอากระเป๋าให้กัน
<laughs> เมื่อยอยู่บ่
อื้อ
เมื่อยอยู่บ่
เมือ
อืม
เมืออยู่
เอ้า ก็เริ่มแต่มื้ออื่นนี่แหล้วถ้าเมือ มื้อวันจันทร์ก็บุญ แม่นน่ะบ่
โดย
ก็เมือมื้ออื่นนี่แหล้ว มื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์เนาะ ตื่นเช้ามาก็บุญแล้วมื้อวันจันทร์ มานอนเรือนแม่บุญบ่ ฮะ
โดย
นอนหลับอยู่บ่ แต่ซาเอื้อยนี่ไปนอนคนบ้านอื่นนี่ บ้านเราบ่เคยนอนนี่ โอ้ย นอนบ่หลับเดะน้องเมย์
แม่น
มันบ่ชินเนาะ มันก็เป็นของธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราบ่คุ้นเคยกับแบบเรือนเราแบบ เราเคยนอนนี่ โอ้ย โปงหัวก็หลับ ถ้าไปนอนคนเรือนคนอื่นน่ะ โอ้ย ยาก
คือ คือเสื่อนอนใหม่หั้นแหละ ขนาด เทื่อที่หนึ่งก็ยังนอนบ่หลับ
เออสินอนใหม่
เทื่อที่สอง
แม่บุญซื้อให้นะ
เอ้า มันสูงเดะ
เป็นจั่งใดมันนิ่มโพด
โดย
อืม เคยนอนบ่อนแข็งบ่
โดย
คือว่านอนเสื่อเครือบ่ บ่ได้
นอนพื้นนี่แหละ
ปูแต่สาด
โดย
อืม ปูแต่สาดเนาะ
โดย
อือ ๆๆ
บ่แม่นมดขบตาบ่จ๊ะ
<chuckles>
เจ็บตา
เป็นหยังล่ะ
มด มดแดงบ่จัก
ตาเจ้านะ
โดย
อ้าว คือว่าจั่งซั้นบัดนี้
เอ้า มดตัวที่ว่ามันขบมือนี่เดะ
อืม แต่มันกระโดดไปขบอยู่ตา บ่
<laughs> มื้อวานนี้ก็มดขบ เอ้อ ยุงขบเนาะ
อยู่ไสน่ะ
เด้ นี่นี่
อืม
สาวนวลคือบ่ถูกเนาะ
เฮ็ดจั่ง เฮ็ดจั่งใดให้ยุงขบ อยู่เรือนบ่
โดย แบบเรานั่งอยู่ซื่อซื่อมันก็มาขบ
อืม
เซาบ่
<chuckles> โอ้ ทางนั้นก็ได้รับอาเปาอาเปาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อ้าโตะเนาะ โอ้
<laughs>
<chuckles> น้องเมย์ก็บ่ได้รับอาเปาบ่
บ่
<chuckles>
บ่รู้
บ่รู้
โดย
อ้า บัดนี้ฮิปปี้ๆอยู่บัด ส้มมันถูกบ่ มันส้มใดมดแดงหั้น มันเหี่ยวใส่โอ้
มีแต่ลมแล้วมันพัดมาแสบตา
อืม <chuckles>
สาวนวลกินข้าวแล้วบ่
เอื้อยกินข้าวเปียกมาแล้วล่ะ ก็สิซิมนำอยู่ดอก มีหยังเดะ ของวิเศษบ่ล่ะนี่
มี
ชวนเรื่อยแท้ล่ะนี่
โดย
<chuckles>
ยังอยู่ในครกอยู่
อืม ก็อยากให้สาวนวลกินนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เพราะว่าสาวนวลกินนำน่ะแซ่บ
อืม กินก็กินแหละ พี่น้อง
เราอั่น
หึ
เพราะว่ามื้อวันจันทร์เราสิเมือว่ะ
อืม
เมือบ้านอ้ายบุญเพราะว่า
เป็นมื้อ มื้อบุญเลย
โดย
ตอนเช้าบ่
ตอนแลง
ตอนแลง
ตอนแลงเพราะว่า
อ้าวตอนแลงถือว่าเจ้าไปดิ้นบุญซื่อซื่อ ไปดิ้นบุญตอนแลงซื่อซื่อบ่
เพราะว่าไป เพราะว่าไปแล้วตอนแลงแล้วไปนอนเรือนแม่บุญ แล้วตอนเช้าไปใส่บาตร
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าดิ้นแต่บุญตอนแลงซื่อซื่อเจ้าเว้านี่ บ่ท่าดิ้นเบิดมื้อบ่แบบเพิ่นแห่
บ่ แบบ อันนี้ ค่าขึ้นเรือนลุง
ตอนบ่ายโมงเนาะ
โอ้ ซั้นบ่ เดือนสามออกใหม่สามค่ำเลย
โดยมื้อมื้อ มื้ออื่นนี้หั้นแบบ เฮ็ดกินช่วยเพิ่น ล้างผักล้างหมี่ช่วยเพิ่น
อ
และมื้อวันจันทร์ก็แบบเสิร์ฟของกินให้เพิ่น
ืม อืมเพิ่น
เสิร์ฟแล้วแล้วก็ไปบัดนี้
เพิ่นจัดงานใหญ่ปานนั้นบ่ล่ะ
เสิร์ฟแล้ว โดย ใหญ่เดะ
โอ
สองร้อยปลาย
้ ใส่ซองอีก
โดย
อืม อือ
ให้เราไปยายซอง
ๆ ยายซองไปยายแล้ว
ไปยาย
เออ
ยายว่า
ถือว่าเฮ็ดงานใหญ่ดีเนาะ
ไปปึ๊บ มื้อแลงก็สิ น้องเนก็สิไปยาย
ยังบ่เบิดบ่
ยังยัง
อื
ยังหลายบ่อน
ม
เพิ่นให้เนาะ ช่วยเวียกเพิ่น
อืม ถือว่าได้ช่วยเวียกเพิ่นนี่เบิดมื้อจนค่ำ
โดย ถ้ามื้อวันจันทร์ก็ถ้าแขกเบิดก็จั่งได้ไป เพราะว่า
อืมอือ
แขกก็เที่ยวไปเที่ยวมาเดะ เราเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วก็แล้ว
โดย
แล้วก็บัดมาแต่เรือนอ้ายบุญก็ เอ่อ มาช่วยเวียกเพิ่นอีกบัดนี้
อืม อ่า เพิ่นสิให้เมืออยู่บ่ซะล่ะ ยากเวียก
เมือ
หะ
เมือ
อืม ย้านว่าอยู่แบบยุ่งเวียกยุ่งงานอยู่ทางนี้ ย้านว่าแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นบ่ให้เมือ
เราเว้าแล้วเดะว่าเราสิเมือ
อืม พวกทางช่างเพิ่นสิเมือแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โดย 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 เมือดีปลอดภัย อืม ขี่ซาเล้งเนาะ จะได้ก็ได้เมือติ นะ เมือดิ้นซะนะ ลองเบิ่ง มีหมอลำเรื่องต่อกลอนซ้ำ
สิแวะไปเรือน อั่น สาวมุกเลาบัดนี้
บ่ แม่เบิ่งเรือนเลา ใกล้กันหั้นแหละกับเรือนเอื้อยก็ดาย
กินปลาเลา
อ้าว เลาเว้าบ่
เอ้า เลาว่าเลาเคย อั่น หว่านแห
โอ้ แล้วสิให้เมือกินลาบปลานำเลา
<laughs> กินต้มปลาเลาแหละ
<laughs> บ่ โอ้ เออ ๆ สร้างเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าเด้อ เออ เมือแล้ว หลอก ๆ มาแล้ว มานำกันนะพี่น้องเอ้ย อืม
กบปิวกบปิว
บ่กบปิว
กบปิวกบเต้น
<laughs> โอ้ยเนาะ ไปเมือเมืองหมอลำเรื่องต่อก่อนแค่นั้นอย่านั่งไห้เด้อ มีแต่นั่งหัว <laughs>
ไปนั่งไห้แล้วเสียหน้าฮ้านควันกุบพร้อม
เออ บ่ เจ้าเคยเบิ่งบ่เจ้านะ
บ่ปีกายนี่ก็บ่ได้เบิ่ง
หมอลำเรื่องหั้นใด ข้อยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าโอ้ยว่าจนน้ำตาไหลว่าซั้น
เคยเบิ่งอยู่แต่ยังน้อยผู้ข้าเฒ่ายังบ่ได้เบิ่ง
อืม เจ้าเบิ่งเด้อปีนี้ เพิ่นเชิญให้ไปเบิ่งคือว่า
ข้อย ข้อยข้อยย้านลำเรื่องหั้นแหล้วสิเบิ่งข้อยข้อยนอนไวยาม
บ่ อืม แม่นแหล้ว
<laughs> ขึ้นนั่งอยู่เทิงหอแจกแหล้วสินอนก่อนหมอลำเรื่องเพื่อเพิ่น
ถ้าหมอ
เพื่อเพิ่นสิลิ้นผู้ช่วงสิบเอ็ดโมงหรือนั่นกลางคืนพู้
แม่นบ่
แม่นเพราะว่าช่วงหัวแล้งนี่เพิ่นสิแบบ
โอ เสียงเพลงบรรเลงก่อน
แม่นแบบ
อื
ให้วัยรุ่นเพิ่นเชียร์หน้าร้านก่อนบัดตอนดึกให้ผู้เฒ่าโชคเพิ่นว่า
ม โอ้ จั่งซั้นบ่
แม่น
ไปเชียร์บ่เจ้า
ข้อยโอ๊ยคิดไปคือคันหัวเข่าหัวขาแหล้วเป็นตาเชียร์ได้อยู่บ่
<chuckles> อ้าวสร้างว่าแท้บาดนี้ <chuckles>
<laughs>
ฮอดบุญบ้านตัวเองบัดเชียร์บ่ได้บาดนี้ <chuckles>
ว่าว่าเชียร์นี่แต่ก่อนนี่ว่าเชียร์ได้อยู่ซุมื้อนี้อยากอยากยอมจักหน่อยแหละสะนวนแบบบัดเวลาน่ะมันปวดแข้งปวดขาเดะ
อืม บ่ โอ้ ปะผัวเชียร์นะจักว่า
<laughs>
<laughs>
เจ้าสิเชียร์อยู่บ่
โอ้ เชียร์แล้วข้อย <laughs> เนาะล่ะเนาะ
เดี๋ยวข้อยสิไปถ่ายตอนเจ้าเชียร์เด้อ
ไปบ่น้องเม เอื้อยสิพาเชียร์หน้าร้าน <chuckles> เอ้
น้องเมตีลังกาแล้วก็ต้องวิ่งบ่
อพี่น้องเอ้ย บ่ <laughs> เอ้ย ว่าแล้วกันเนาะ <chuckles>
<coughs>
เดี๋ยวกระโดดขึ้นเวทีเฮ็ดแนวใด <chuckles> เออ เอ้า ช่างเพิ่นบ่ได้เมือบ่ผู้นี้ เอ้า <chuckles> โอ้ โดยโดย ก็พอให้เพิ่นนั่งอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย ทางนั้นเมือทึดทัดทึดทัด <chuckles>
เอารอท่าเบาเสียงยังเอาของมาส่งอยู่
เออ โอ้ อ้อๆๆ บ้านแม่น้องหมวยก็คือว่าแล้วแล้วเนาะ เทคาน
อืมแล้วแต่อ้อมเด้ยังทางกลางรอเอาขี้ดินเข้าแล้วพู้นแหละ
อืม มื้อนี้ได้บ่เนาะ มื้ออื่นบ่แล้วเนาะ ขี้ดินเนาะ
โอ้จักยามใดแหล้วเพื่อคานแห้งพู้นแหละ
อืม ต้องโทรสั่งก่อน
ถามเพิ่นก่อนลางเทื่อ
เทื่อก็บ่ยังบ่ได้มีงบเข้ามา
เพิ่น อือ
อืม
ดินเขาก็มี
แม่นเพิ่นเอาเบอร์แล้วกินนี่เพิ่นเอาเบอร์ถามเบิ่งแล้วเพิ่นน่ะ
นะ จั่งใดก็ให้ทางน้องเพิ่นกินข้าวพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นหิวข้าวแล้วว่าซั้นเนาะ
โดย
โดย อะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปก่อนนะ สบายดีล่ะ
โดย สบายดี
โดย อะ สบายดีทั้งสาวพุ่นเด้อ โดย